กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนหรือว่าสิพี่น้องภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวสายชาแนลอีกแล้วพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวสายอีกคือเก่าคือเดิมเติมพลังทุกครั้งที่บ่าวสายมาถ่ายคลิป โดยก่อนอื่นบ่าวสายก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องกดติดตามบ่าวสายบ่เคยข้ามโฆษณาจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้บ่าวสายก็มาเฮือนยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ่ยก็คือสาวบุญตาชาแนลพ่อแม่พี่น้อง กระทาง เพิ่นก็ได้จ้างสร้างมาทาสีเฮือนเพิ่นเนาะ บ่าวสายก็สิได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ พี่น้องมาฮอดมาถึงบ้านที่ ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือบ้านสาวบุญตาชาแนลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอ้บ้านบ่แม่นหลังน้อยเนาะ ก็ถือว่าสวยงามพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้ ทาทรงทาสีเป็น ก็ยังบ่เรียบร้อยปานใดเนาะเพราะว่า ทางสร้างเพิ่นก็กำลัง เฮ็ดกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังทาสีกันอยู่เนาะ โดยอันนี้ก็สิเป็นด้านข้างหน้าถนนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ เรือนของสาวบุญตาชาแนลพ่อแม่พี่น้องก็ทาง ทีมงานของเฮาเองเนาะ ตอนนี้ว่าใส่ก็ได้ มาฮอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ถ่ายทำล้านนาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเด้อเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางประตูเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลับมาฮอดทางสั่งเพิ่นทาสีเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีสั่ง สบายดี
จ้าสบายดีอ่ะ
โดยสบายดี
เออโอ้ยวางตีนี่บ่ได้เนาะสิวางมันสิเสีย
ว่า <laughs>
ก็เลยเอานี่ลบไปเลยเนาะพี่น้อง
สั่ง โดย
ตั้งท่าทีก็เลยลุกนี่เลย
โดยโดยสร้างทาสี สื่อทีมงานอย่างเนาะสร้างนี่เนาะ
โอ้ยทีมงานของบ่าวบุญอุ้มเพิ่นนี่แหละ
โอ้ทีมงานบ้านบ่าวบุญอุ้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสร้างบุญอุ้มพ่อแม่พี่น้องไอ้ก็
มาทาสีเออเพื่อน
รับ ทาสีก็ รับทุกอย่างเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าจะเป็นรับก่อบ่
เพื่อนสาว บุญตานี่
ปูตะกะโลพ่อแม่พี่น้องก็สร้างบุญอุ้มเพิ่นก็พาทีมงานเพิ่นมาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็
ตกแต่งเพื่อนไปหลอกไปลานเนาะ
ถือว่า โดยก็ตกแต่งทุกอย่างเลยเนาะ
ลอยลอย แต่งทุกอย่าง
อืม
มาทาสีพร้อม
อันนี้ก็คือ มี สร้างมีลูกน้องจากคนเนาะสร้างเนาะ
โอ้ยอันช่วงนี้บ่มีลูกน้องเนาะเพราะว่างาน้เขาสิเบิดแล้ว
โอ โดย
สิบ่ได้รับงานสิไปให้ไปหน้าเลยเนาะ
โอ้ก็มีเป็นทีมคือกันเนาะ
เลย
ตอนนี้แต่ทางทีมของสร้างบุญอุ้มก็มีอยู่สองคนตอนนี้เนาะ
เลย
โดยที่ผู้ที่ผู้ตอบแม่เนาะชื่ออย่างเนาะ
โอ้ย มาดิ ชื่อจังใดก็ได้เนาะ
โอ้ซื้อจังใดก็ได้เอาเอาแบบนี้ก็ได้ซื้อจังใดก็ได้เนาะ
เอิ้นจังใดก็ได้ เออเออ
โดย
จังใดก็ได้
ทาง โดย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 
เอิ้นแล้วขาดเบิดละแถวนี้นะ
ก็ ฝีมือ
คนบ่กี่องค์ปานใดนะ
ดีทั้ง คู่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้สร้างเนาะฝีมือดีๆก็ติดต่อมาทางบ่าวสายชาแนลได้พ่อแม่พี่น้องก็ยินดีที่จะส่งจัดส่งให้เนาะ
โดย
เพราะว่าทาง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ทีมงานทาง ทีมของบ่าวบุญอุ้มเพิ่นเนาะก็มี
เฮ็ดเพลานก็เป็นได้
ฝีมือพ่อแม่พี่น้องเลยโดย
ว่าไว้ เพลานก็ได้นี่นะช่างนี่นะ
ติดเพดานก็ได้เนาะ
โอ้ยฉีมือดี
หรือว่าสิก่อเฮือนได้สิว่าสิติดตั้งเฮือนเนาะ
ก่อเฮือนแม่นแม่น
โดยติดตั้งเสาเนาะ
ก่อเฮือน ห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำโดยโดยโดย
ได้เบิดนะเพิ่นน่ะ
ก็สิเป็น
หรือว่ายกเสาไม้ก็ได้
โดยเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะก็ถือว่าฝีมือดีตอนนี้ก็สร้างบุญอุ้มเนาะก็ทางหยังก็ได้ตอนนี้เพิ่นก็อยู่คู่กันอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นทาสี โอเคกินข้าวเที่ยงหรือยัง
ยังยัง
สร้าง ยังเนาะ
ยังบ่ทันได้กิน
โดยยังบ่ทันได้กินมันเนาะ
มื้อนี้กินกาแฟก่อน
โอ้กินกาแฟก่อนมื้อนี้
โดยโดยกินกาแฟได้บ่ทันอยาก
เอ่อสาวบุญตาเฮ็ดหยังเนาะสู่กินมื้อนี้เนาะ
ก็ได้ยินเราจับไก่เด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ว่าเป็นตาแซ่บแท้
สงสัยเราสิขาดต้มไก่แล้วมื้อนี้นะ
มื้อนี้เหรอ ก็เป็นตาแซ่บแท้
แม่นนะ
ต้มไก่เราอะ อยากมาคู่มื้ออยู่หรอก
มากิน
โอ้ ถือว่าเราเลี้ยงคนงานดีเนาะ
แม่นแต่กันแล้วไว้แล้วนี่นะ
แม่น โดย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  ก็เพิ่นก็เลี้ยงตามฝีมือของช่างแหละเนาะเพราะว่าช่างก็เฮ็ดดีพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่นแม่น
สร้างทีมนี้เนาะก็สร้างบ้านโคกใหญ่ของเฮาเนาะ
โดย
ทีมงานของเพิ่นก็ชื่อบุญอุ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็ทางทีมงานของเพิ่นก็ยังมาบ่ครบกันเท่าไหร่เนาะก็มีอยู่สองคนเพราะว่า ก็สิได้เข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะก็บ่ค่อยมีงานก็บ่ได้ติดต่อทางทีมงานเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง โอเคสร้างตามสบายเด้อสร้างเอ้ย
โดยโดย
โอ้ย
ขอบใจหลาย
แล้วก็อีกจักมื้อเด้อสิได้เนาะจักมื้อเด้อ
ยังยังบ่ฮู้เด้อบ่ฮู้มื้อแล้วเนาะ
โอ้ อัน
ว่าเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮือนใหญ่หลาย
โอ้อันนี้มาเฮ็ดเฮ็ดมาได้จักมื้อแล้ว
ก็ประมาณสิบกว่ามื้อได้สิเข้าเช้ามื้อเลยนะนี่
อ่าทาสีนะ
โดย
โอ้
เข้าเช้ามื้อแล้วเนาะ
โอเคโอเคถือว่า
ใหญ่หลายเฮือนเรา
แม่นเพื่อนหลังใหญ่เนาะ
แม่นบดชีสิเข้าเช้าทางอะไรนี่ยังบ่แล้วอยู่
อืมโดยโดยโดย วัดสี
บดหลาย
โดยทางบ่าวสายก็โอ้ลมกับ
ก็เลยบ่แล้วเพราะว่าลูกน้องกับบ่มีเนาะช่วงนี้มีแต่สองค้น
โอ มีแต่สองคนเนาะเพราะว่าทีมงานบ่ครบว่าซั่นซะ
โดย
โดย
เพราะว่าเขาเจ้าออกไห้ออกหน้าน้ำไรก็มีนะ
แม่นเพราะว่าตอนนี้มันก็สิเข้าสู่หน้าฝนเนาะเพราะว่าสิเข้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นซะ
โดย แม่นแม่น
อือ
ตะกี้แหละสร้างบ้านเฮาน่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละ
โอ้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าสร้างชาวนา
โดย แม่ อาชีพเสริมก็แม่นตัวนี้เนาะอาชีพเสริม
โดยโดยโดยอาชีพเสริมของเพิ่นเนาะ
โดย
แต่ก็สิว่าว่ารักก็ได้เนาะ
เออ
เพราะว่า
อาชีพเสริมก็ได้
แล้วเข้านี้ปึ๊บนี่เราต้องมาตัวนี้เนาะ
แล้วเขามาตัวนี้ แม่แม่
โดย อันนี้ก็เป็นหัวหน้าสร้างพ่อพี่น้องเลย
โดย
ทางสองคนนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ลูกน้องว่ามีก็เลยทาเอง
โดย
<laughs> โดยโดย
จำเป็นแล้วช่างจำเป็นแล้วบัด
แม่เป็นสร้างยำปิ่นพ่อแม่พี่น้องอ่าเฮือนหลังใหญ่วะเนาะคือสิได้
โอ้ยหลังใหญ่หลาย
ก็ตามสบายได้สร้าง
โดยโดย
โดยอ่าทางสร้างเป็นสบายดีสร้างโดยสบายดีเนาะอ่าสบายดีสร้างทุกคนเลยเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า นั่นเด้บ่
โดยชื่อทีมงานอย่างเนาะสร้างนี่เนาะ
อ่า เอาเด้อบ่ ผู้ทางวะน่ะผู้ทางนั้นเด้อ
โดยโดยอ่าสร้างชื่อทีมงานอย่างเนาะชื่อทางสร้างเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตอบพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กำลังเมางานอยู่เนาะ
ทีมงานอย่างไร
ตอนนี้ก็อยากรู้ชื่อเสียงทีมงานของเพิ่นเนาะเพราะว่าเผื่อว่าต่อไปก็สิมีคนติดต่อมาเนาะก็สิได้บอกชื่อไปเนาะคำว่าบอกสร้างซื่อๆเขาก็บ่ฮู้บ่มีทีมงานเขาก็บ่อยากติดต่อเนาะอ่านี่
เออแม่เนี่ย
ติดตากะโลบ่โดย
ทีมงานอย่าง
ติดตากะโลติดได้จากมือแล้ว
ติดหัวนี่แหละ
โอ้ติดมือวานนี่เนาะไว้ได้
มาเอ้ย แล้วเจ้าทีมงาน
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ว่าสายกระสอบถามทางทีมงานเพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตอบอยู่เนาะก็สิเข้าไปใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยโดยตอนนี้เพิ่นก็กำลังติดตากะโลกำลังเมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นเพื่อนของยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งเนาะก็เพื่อนสาวบุญตาชาแนลพ่อแม่พี่น้องโดยก็ถือว่าสวยงามเนาะอันก็จะเป็นร้านในครัวของเพิ่นเนาะโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ยังติดโอ้กำลังตักปูนเนาะก็เลยบ่มีเวลาตอบก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็เอาไว้อีกรอบหน้าเนาะเสียงหลายคนอยู่เนาะนี่คือเจ้าบ้านเพิ่นเนาะสบายดีสาวบุญตาสบายดีโอ้มาเบิ่งเฮือน
ทางบ่าวไซเนาะทางทางอ่า
หลังบักใหญ่โดยสบายดีเป็นจังได
ชายเลย <laughs> ลงเก็บกระสอบปูนที่สร้างเพิ่นเฮ็ดไว้โด้ย
โอ เก็บกระสอบปูน
แม่นสิคือจะเอาไปให้อ่า
โอ้
ญาติให้ทานเนาะ
โดยโดยโดย
โดยทางพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดทานอ่าเก็บไว้นำ
โดยทำกับข้าวอย่างเนาะสู่สร้างกินมื้อนี้
เลี้ยงลูกไว้นำ มื้อนี้บ่
โดย
กะว่าสิลาบหมู
โอ้ว่าไปแต่แซ่บ
ลาบหมูเนาะ
ลาบหมูเนาะโดย
โดย
ลาบหมูสู่สร้างกินเนาะ
ยังลูก โดย
โอ
ก็คือ้เจ้าสิไปทางไหนเนาะมื้อนี้
ว่า สิสิออกทางนอกอยู่มื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าไปฮอดไสเนาะก็
โดย
เลยแวะมานี่ก่อน
โดยขอบมกขอบใจเนาะที่มาอ่าเสหาเนาะ
โดยโดย โดย
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ทางสาวบุญตาชาแนลเนาะก็คือทีมงานของบ่าวใสเองพ่อพี่น้องอันนี้ก็เฮือนชานของเพิ่นเด้อ
โดย <laughs> แม่เพิ่นกำลังต่อเติมอ่าปูกะโลเนาะ
ก็ โดย โดยโดยโดย
แต่ทันได้แล้ว
ก็มีแนวเฮ็ดก็ไปเฮ็ดแล้วสาวบุญตาเนาะก็บ่รบกวนแล้ว
โดยโดย โดยโดยสบายดี
<laughs> โดยสบายดี
โดย
โดย นี่ก็สิเป็นทางด้านตะเวนขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ ติดติดวงกลมก็สวยงามเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งต้นไม้ของสาวบุญตาพ่อแม่พี่น้องเลย ก็เป็นสวนหย่อมเนาะก็ได้ปลูกเป็น ข้างหน้าบ้านเพิ่นก็เป็นที่สวยงามเนาะ สาวบุญตาเพิ่นก็รักสิ่งแวดล้อมพ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่บ่าวใส่กะโอ้ลมทางสร้างเนาะ กับทางเจ้าของบ้านเนาะก็คือสาวบุญตาชาแนลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เฮือนซานของเพิ่นกำลังใหญ่ละงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะ ชมเซลเนาะก็ติดต่อมาทางช่องบ่าวสายชาแนลได้เนาะ ก็ยินดีที่รับ ที่ชมเซลได้พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าเฮือนของสาวบุญตานี้ สวยงามมากเนาะเพราะว่า จะเป็นเดินกับสนามก็กว้างพ่อแม่พี่น้องเลย โดยขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี เนาะที่ติดตามชมช่องบ่าวใสเนาะ ทุกครั้งเนาะโดยคลิปบ่าวใสก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องก็มีคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหรือกล่าวคำว่าสบายดี